นค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นและก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอกับนาย P.A Navigator อีกแล้วนะครับจากเพจ P.A Navigator นะครับ วันนี้ทางเรานะครับจะมานำเสนอสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ นะฮะเป็นสินค้าจากค่ายนะครับผม acdison นะครับเป็นสินค้าจากค่าย acdison นะครับ นะฮะตัวนี้นะครับผมวันนี้แอดมินนำมาจับประกอบเข้ากับชุด หน้ากากของ D-Max ทำให้เป็นจอตรงรุ่น 9 นิ้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมสเปคของตัวสินค้าตัว acdison ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคน
ครับผมทีนี้เรามาชมสเปคกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสินค้าจากค่ายนะครับ acdison นะครับ เป็นสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทางเพจ P.A Navigator นะครับได้ทดสอบแล้วก็อยากจะนำเสนอให้ลูกค้าได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวจอ 9 นิ้วนะครับผมนะฮะทาง acdison เขาได้แจ้งว่าเป็นจอ IPS นะครับ ซึ่งแอดมินดูแล้วก็ถือว่าคมใช้ได้นะครับผมถือว่าคมใช้ได้ อาจจะเป็นรออัลฟาเล็กๆแต่ว่าผมถือว่าค่อนข้างคมนะครับผมตัวนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาชมสเปคไส้ในกันนะครับผม ทางร้านเรานะครับผมทางร้านเราจะไม่เชื่อ ในส่วนของ System ที่ตัวเครื่องนะครับผมจะทำการโหลดแอปต่างๆมาเช็คสเปควันนี้ทางเราก็ทำการโหลดแอป CPU-Z เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาชมสเปคของตัว acdison ตัวนี้กันนะครับมาแล้วนะครับผม โอเคสเปคมาแล้วนะครับเป็น CPU Cortex A7 ตัวเดิมนะครับ CPU Clock Speed อยู่ที่ 1.6 GHz 4 Core นะครับผม GPU Render การ์ดจอคือ Mali 400 MP นะครับผมนะฮะมาตัวนี้นะครับมาพร้อม Total RAM 2 GB นะครับผมนะฮะROM นะครับอยู่ที่ 16 นะครับนะฮะระบบปฏิบัติการจองไปแล้วเหลือใช้อยู่ประมาณเกือบ 12 แต่แอดมินก็ได้ลงแอปไปแล้วก็เหลือประมาณ 7 ประมาณ8 GB นะครับผมนะฮะ เวอร์ชัน Android นะครับเป็นระบบปฏิบัติการเวอร์ชัน Android 9 แท้นะครับผมไม่ใช่ 9.1 แล้วมาเขียนข้างในเป็นแค่ 8.1 นะครับมาทำหลอกข้างนอกแต่ข้างในไม่ใช่สินค้าแบบนี้จะไม่มีในร้าน P.A Navigator นะครับ โอเคนะครับผมโอเคทีนี้ก็มาชมในส่วนของตัวหน้า UI นะครับผมหน้า UI ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแล้วนะครับผมนะฮะ นะครับผมนะฮะ touch screen ค่อนข้างลื่นนะครับผมจอค่อนข้างคมนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของหน้าลงแอปมีแอปต่างๆนานานะครับแอดมินลงไว้ครบถ้วนนะครับผมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของPlay Store นะครับสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมจาก Play Store ได้นะครับผมนะฮะโหลดได้ นะฮะรับ Wi-Fi ได้นะครับรองรับ control ที่พวงมาลัยต่อกล้องมองหลังได้ต่อจอเพดานได้ นะครับนะฮะมีบลูทูธนะครับ มีกำลังขับอยู่ประมาณ 50 วัตต์ Channel คูณ4นะครับผม Max Power นะครับ นะฮะมี GPS ออฟไลน์ที่ Admin ดูแลและอัปเดตให้ฟรีตลอดอายุเครื่องนะครับ นะฮะมี USB 2 พอร์ตนะครับนะฮะด้านหลังเครื่องจะเป็นแนวก้นสั้นนะครับผมนะฮะมีเสา GPS แยกนะครับผมนะฮะมีเสา GPS แยกนะครับผมนะฮะ ในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็จัดเต็มนะครับจัดเต็มนะครับจอค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวลองดูบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับผมอันดับแรกก่อนก็คงจะเป็นในส่วนของแอปพื้นฐานทั่วไปก็คือวิทยุนะครับผมเดี๋ยวลองดูฟังเพลงดูบ้างนะครับลองฟังเพลง เสียงค่อนข้างดีนะครับผมดู e-call นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีทั้งหมด12 band นะครับผมสามารถปรับแต่งได้อิสระนะครับผมนะฮะ แล้วในขณะฟังเพลงสามารถพักหน้าจอได้นะครับผม
มันยกย้อนเหลือเกินนะใจ
เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูไฟล์วิดีโอบ้างนะครับลองดูไฟล์วิดีโอที่คุณภาพค่อนข้างคมชัดบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ละกัน คมชัดเลยนะครับ สามารถนะครับปรับเพิ่มลดเสียงได้ที่หน้าจอได้เลยนะครับผมนะฮะ ชัดทุกมุมนะครับ
เอาอกเอาใจกับเธอ
โอเคนะครับ นะฮะ ก็ สามารถย่อจอเล็กก็ได้ด้วยนะครับผมโอเค ค่อนข้าง work นะครับผมสำหรับตัวแอปดูหนังนะครับผม ในส่วนอื่นๆนะครับก็สามารถโหลดแอปจาก Play Store ได้ปกตินะครับนะฮะ รองรับ control ที่พวงมาลัยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับนี่ นะฮะ รองรับ control ที่พวงมาลัยนะครับสามารถปรับแต่งได้หลายอย่างนะครับนะฮะมีบลูทูธนะครับ นี่ฮะการตั้งค่า ในส่วนของการ control ที่พวงมาลัยจะอยู่ข้างนอกนะฮะถ้าแอดมินจำไม่ผิด จะอยู่ในหน้ารวมแอป สักครู่นะครับสักครู่ นี่ไงโอเคอยู่นี่เองนะครับรองรับ control สามารถ set up ได้นะครับผมก็ทั่วๆไป นะครับผมว่าจอค่อนข้างคมนะครับตัวนี้จอค่อนข้างโอเค นะครับนะฮะ ปรับแสงปรับสีได้นะครับพักหน้าจอ EQ ก็ดีนะครับเสียงก็ถือว่าโอเคเลยครับผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับนะฮะหลักๆตัวนี้นะครับผมแอดมินก็เอาไว้ reference ให้กับลูกค้าที่ต้องการ สั่งสินค้าในยี่ห้อ acdison แล้วกันนะครับสามารถประกอบได้หลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น D-Max Vigo Vios Altis หรือรุ่นอื่นๆนะครับมีทั้งจอ 9 นิ้วและ10 นิ้ว 10 นิ้วแต่ว่าแอดมินก็ขอ reference เป็น ตัวนี้ไว้เป็นโฆษณาแล้วกันนะครับถ้าลูกค้าสนใจตัวนี้นะครับผมแอดมินจัดชุดตัวตรงรุ่น D-Max พร้อมปลั๊กตรงรุ่นนะครับตัวนี้นะครับยกชั้งหน้ากากกับตัว acdison ตัว Android 9 RAM 2 ROM 16 ตัวนี้นะครับแอดมินจัดให้อยู่ที่ 5,590 บาทนะครับผม 5,590 บาท สินค้ารับประกัน 1 ปีจากเพจ P.A.NAVIGATOR นะครับ ในส่วนของ GPS Offline นะครับ ในส่วนของ GPS Offline นะครับผม แอดมินก็อัปเดตให้ฟรีตลอดอายุเครื่องนะครับ GPS ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ อัปเดตให้ฟรีปีละ1ครั้งตลอดอายุเครื่องนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวจะลอง test จำลองให้ดูแล้วกันนะครับ นะฮะเดี๋ยว test จำลองให้ดูนะครับผม สามารถฟังเพลง
อีก200 เมตรให้เลี้ยวขวา
พร้อมนำทางได้นะครับสามารถแบ่งครึ่ง 2จอได้นะครับตัวนี้
จากนั้นเบี่ยงซ้าย
นะฮะเหมือนตัวต้นคลิปที่แอดมินทำให้ดู
ข้างหน้าการจราจรติดขัด อีก 50 เมตร
รายงานจราจรก็ได้นะครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะ
ให้เลี้ยวขวา
โอเค
เบี่ยงซ้าย
กราฟิกก็ค่อนข้างสวยนะครับ จอค่อนข้างสวยด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะโอเค ก็คงจะรีวิวสั้นๆ เท่านี้แล้วกัน นะครับผมตัวนี้นะฮะและรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็อยากให้โทรศัพท์สอบถามกับทางเพจโดยตรงนะครับผมนะฮะสินค้า warranty 1 ปีนะครับ สินค้าทุกชุด Admin QC ทุกชุด ลงโปรแกรมให้ครบทุกชุด test เบื้องต้นให้ทุกชุดนะครับผมนะฮะสนใจติดต่อโทรศัพท์สายตรงที่ 0860053945 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยว Admin ขออนุญาตจบ การรีวิวสินค้า ใน EP ที่ 14 ปี 2020 เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้า พูดเร็วไปหรือว่า พูดผิดบกพร่องตรงไหนก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ Admin จะสไตล์รีวิว no script นะครับผมเรารีวิวตามสินค้าจริงนะครับผมนะฮะใช้งานจริงๆคร่าวๆให้ลูกค้าเห็นสเปคนะครับ ก็สนใจติดต่อ Admin ได้โดยตรงเลยนะครับ กับสินค้าตัวนี้นะครับ จากค่าย acdison นะครับ สวัสดีครับ